หลักการเลือกเมนูสำหรับผู้ป่วยโรคไต 1. เลือกโปรตีนคุณภาพสูง ในปริมาณที่เหมาะสมกับระยะของโรค 2. ควบคุมโพแทสเซียม ฟอสฟอรัส โซเดียม ไม่ให้เกิน 3. หลีกเลี่ยงการใช้น้ำซุปต้มกระดูกเข้มข้น หรือซอสเค็มจัด และ 4. ใช้วิธีต้ม อบ ย่าง แทนการทอด และเมนูที่กินได้สำหรับผู้ป่วยไตระยะก่อนฟอกไต อาหารเช้า แนะนำเป็นขนมปังปิ้ง บวกกับไข่ต้ม หรือไข่เจียว โดยทานเฉพาะไข่ขาว อาหารกลางวัน ทานข้าวสวยบวกกับปลานึ่งมะนาว ลดน้ำปลาลง ทานคู่กับแตงกวา อาหารเย็น เลือกทานเป็นข้าวต้มปลากระพง บวกกับฟักเขียว ใช้น้ำซุปอ่อนๆ ของว่างอาจทานเป็นแอปเปิลลูกเล็กสักหนึ่งลูกได้เลยครับ ส่วนเครื่องดื่มแนะนำเป็นน้ำเปล่านะครับสำหรับคนที่ฟอกไตแล้ว ให้เพิ่มปริมาณโปรตีน เช่น ไข่ขาวต้ม ปลา อกไก่ หรือเสริมโปรตีนสำหรับผู้ป่วยไต คุมโซเดียมและน้ำเหมือนเดิม ผลไม้ก็เลือกชนิดโพแทสเซียมต่ำ เพียงเท่านี้ก็อร่อยแบบสบายไตแล้วครับ